ครับผมนบ Royal Enfield นะครับ วันนี้พามาชมบูธ Royal Enfield ที่ Impact Arena นะครับ ตรงนี้บูธ Royal Enfield นะครับผมอ่าด้านข้างผมตรงนี้นะครับ มี Hunter สามห้าศูนย์ ในแบบฉบับที่แต่งเต็มนะครับ Accessory จัดเต็มมาโชว์ให้ทั้งคันนะครับคันนี้ มีแต่งชิวหน้ามาโชว์ให้นะครับ มีกระจกปลายแฮนด์นะครับ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับผมไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีอ่ากันล้มนะครับผมตรงนี้ นะครับกันล้มมี อกอ่า กาดเครื่องนะครับกาดใต้เครื่องนะครับ มีกาดใต้เครื่องให้ มีกระเป๋าอ่าเป็นกล่องด้านข้างให้นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นกล่องด้านข้าง แล้วก็เป็นพนักพิงหลังนะครับผมเอามาโชว์ แบบเต็มๆให้ดูเลยนะครับ ไฟเลี้ยวหน้ากับไฟเลี้ยวท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มาดูด้านข้างนะครับผมด้านข้างนะครับ ตัวนี้ จะเป็นคลาสสิกสามห้าศูนย์นะครับคลาสสิกสามห้าศูนย์นี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาหนึ่งแสน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะครับ ตัวนี้ มีการถอด เบาะคนซ้อนออกโชว์ นะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ ราคาหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะครับ ตัวนี้ ถัดไปนะครับผมเป็น Continental จี ที หกห้าศูนย์ นะครับ ในรูปแบบจัดเต็มเหมือนกันครับ มีการใส่ตูดมด เป็นสีขาวเพื่อให้เข้ากับตัวถังสีขาวนะครับผม มีการใส่ชิวหน้าแบบสูง นะครับ มีการติดตั้งกระจกปลายแฮนด์นะครับ มีการติดตั้งกระจกปลายแฮนด์ใส่กันล้มแล้วก็กาดใต้เครื่องโชว์นะครับสำหรับคันนี้ และที่สำคัญภายในงานนะครับผมมีการเปิดตัว Royal Enfield Himalayan Scram สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับผมเพิ่งเปิดตัว เป็น ที่แรกของประเทศไทยนะครับ เปิดตัวเป็น ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับผมสำหรับ Scram สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ อ่า สวยงามครับ ทำสีมาสวยมากครับ ราคาเปิดตัวมาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับราคาเริ่มต้น มีจำนวนจำกัดนะครับผมสามารถที่จะ จองนะครับ แล้วก็ทำสัญญาไว้รอได้ รถ ที่จะสามารถรับได้นะครับของตัว Scram เนี่ยก็คือจะเป็นช่วงเดือนมกราคม นะครับ จะมีการรับรถส่งมอบรถได้เป็นช่วงมกรานะครับ ใครที่สนใจสามารถจองเอาไว้ก่อนได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับในงานของ Motor Expo สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ มีโปรโมชั่นมากมาย อ่าในส่วนของตัว หกห้าศูนย์ นะครับผม Interceptor นะครับ มีโปรโมชั่นช่วยดาวน์ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม Continental จี ที มีช่วยดาวน์ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วก็ Meteor มีช่วยดาวน์ แปดพัน บาทนั่นเองครับ สำหรับใครที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมก็ สามารถทักไลน์หรือว่าติดต่อผมมาได้นะครับ ผมเซลล์นบนะครับผมยินดีให้บริการครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ